สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ น้องขวัญกับแม่ก็กินอยู่นะคะ ดูสิคะปล่อยยามเช้าๆนะคะ ออกมา ออกมากินหญ้านะคะ อาบน้ำวันนี้ พ่อควานได้พาน้องขวัญมาหาแม่นะคะ แล้วมาเดิน กินหญ้าแถวบริเวณวัดป่าเจียงนะคะ นางอย่าตื่นมานะคะ เพราะบริเวณนี้หมาเยอะนะคะ ดูน้องขวัญก็ลองแล้วเราอีกนะคะ หมาเยอะนะคะ พ่อควานพาอาบน้ำทั้งแม่และลูกก็พาเดินมากินหญ้าบริเวณวัดป่าเจียงนะคะ ยามเช้าๆนะคะ วันนี้พ่อควานใจดีนะคะ พาแม่กับน้องออกมาเดินนะคะ <laughs> ยามว่างนะคะ วันนี้ได้หญ้าเรียบร้อยแล้วพ่อก็เลยพาแม่และลูกออกมาเดินยามเช้าๆนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญก็จะได้ไปวังทะลุแล้วค่ะ เดี๋ยวควานศิลป์ก็จะได้เอาไปวังทะลุนะคะ วันนี้พ่อควานพาลูกและแม่นะคะ ออกมาเดินนะคะ มาเดินกินหญ้าบริเวณวัดป่าเจียงแล้วก็จะมากินแตงนะคะ ที่แม่ เอฟ ซี เอามาให้นะคะสองถุงนะคะ เดี๋ยวจะให้นางกินด้วยกันนะคะ มาเร็วพลอยพลอยมานี่
เยอะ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 ฟันเยอะเยอะเยอะ
มามามา
เยอะเดี๋ยวนะจอยกลับเอ็นเยอะเยอะเอ็นเยอะก็ง่ายเยอะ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 
<laughs>
เยอะจอยโกขี้เฮ้ยมือกำเฮ้ยเฮ้ยมาฟัน
ถอยนะคะ กลัวหมานะคะ
เยอะ
เร็ว
เฮ้ยมาโอ้จอมือกำกระตวงตวงเฮ้ยไม่
ดูสิคะ ทั้งแม่และลูกเลยนะคะ กลัวลูกหมานะคะ
เยอะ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 ไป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 
นี่เดี๋ยวน้องขวัญได้มากินแตงกับแม่นะคะ วิ่งแล้วนะคะ
เอ๊ะ
<laughs> กลัวหมานะคะเหยียบรถพ่วงพ่อแล้วลูก มากินแตงนี่แหละ
เออนี่นี่นี่สุดยอดมาเลย
เอ๊ะเบาลูกเบา
วันนะวันนะ
ไม่แล้วนะคะ <laughs> ไม่ค่อยกินแล้วนะคะ ได้ยินเสียงหมานะคะก็มองโทจิวลาลาดไอ้ตัวหมากัดกัน ช้างจะตื่นนะคะ
ไอ้เว้ยไอ้เว้ยวิ่งจะกลับไอ้ลิวิ
ไปกินไปกินแตงไหมลูก กินแตงนะคะ กินแล้วค่อยลงไปวางทะลุนะคะ อืม มากินแตงกับแม่นะคะวันนี้น้องขวัญ เอาไอ้จ่าเตี้ยเลยบ่
อยากกินเรียบร้อย อยากเรียบร้อย
นี่ นะคะ ก็แม่ของน้องขวัญก็มัดอยู่อีก แขกไม่ค่อยมีนะแขกไม่มีเลยนะคะศูนย์คดก็เลยมัดไว้ค่ะ เลยไม่ได้กินผลไม้หวานๆเหมือนกับลูกนะคะลูกก็ได้กินผลไม้หวานๆ อยู่วังทะลุนะคะพาไปกิน พาไป กินผลไม้หวานๆ
ร้อยฮ่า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 
ถ้าไม่วันหยุดนะคะวันนี้ได้ไปนะคะวังทะลุนะคะ ไปอยู่กับสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่ เดี๋ยวก็ไปอยู่วังทะลุไปหาสามสาวดาวซิ่งนะลูกนะวันนี้ได้ไป วังทะลุจ้า วันนี้แม่ขวัญก็ได้กิน แตงนะคะวันนี้นะคะ เพราะว่าแม่ของ นางนานๆได้กินทีนะคะ ส่วนลูกได้กินแต่ลูกเพราะว่าลูกก็ได้ขายผลไม้ออนไลน์ กับสามสาวดาวซิ่งนะคะ <laughs> ก็เลยถ้ามี เอฟ ซี เอาผลไม้อะไรมาให้ก็จะให้นาง กินกับแม่นะคะ แม่พลอยกับลูกขวัญนะคะอย่าเอามากินด้วยกันนะคะ อืม ขวัญเคี้ยวช้านะคะน้องขวัญอย่าเคี้ยวช้านะคะ ส่วนแม่ของน้องขวัญก็ทับแล้วนะคะผสมพันธุ์แล้วแต่ไม่รู้จะติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้นะคะเพราะได้เจ็ดแปดเดือนแล้วนะคะ ทับแล้วนะคะ นี่แม่ของนางทับแล้ว แต่ดูไม่ออกนะคะ <laughs> เคี้ยวแบบอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ อืม เอาเลยลูก นานๆจะได้กินกับแม่กับลูกนะคะ วันนี้กินให้สะใจเลยนะคะ
นั่นน่ะปานะ นั่นน่ะ
พลอยตกแล้วลูก พ่อให้แม่กินเยอะๆนานๆได้กินที
ดูดู
เย้
ตัวเองก่อนซอยสัตว์ดมเนี่ยด้วยคิดเป็นดุม
<laughs> ได้กินแล้วไม่มีเสียงเลยนะคะ <laughs> น้องขวัญกับแม่ได้กินแล้วไม่ได้ไม่มีเสียงเลยนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ให้น้องขวัญด้วยนะคะ
จ้าแล้ว
ช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ
อีก
นี่นางสวัสดีแล้วนะคะสวัสดีแล้วลูกสวัสดีแม่แม่
ยัง
เอฟ ซี เร็ว ขอกินนะคะ ขอ ขอพ่อกินนะคะ เอาอีกแล้วเอาไว้ให้แม่กินบ้างลูก
จ้าแล้ว
นานๆแม่จะได้กินของอร่อยสักที
ควักหน่อย ควักแล้ว
นี่นะคะ วันนี้ได้อิ่มไหมลูก ฝนตกทั้ง ฝนตกปล่อยๆทั้งคืนเลย
แล้ว ฟัน จ้าแล้ว
จ้าเลยจ้าแม่แม่เร็ว
มาแล้ว
ขอบคุณนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีแม่แม่เร็ว
สามลูกสุดท้ายแล
ช่วยกดไลค์กด้ติดตามด้วยนะคะนี่
วบน มา จ้าแล้ว
เอ๊ะ
มาร้อยฟัน
เสียงเสียงเสียงใสมากเลยนะคะได้กินของหวานๆนะคะ
เสียงด้วย ควักด้วย ควักด้วยควักด้วยควักด้วยเออจ้าหน่อยเร็ว
ค่ะขอบคุณนะคะ
ยัง ยังแล้ว
ขอบคุณ แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากช่องเล็กๆของพังน้องขวัญด้วยนะคะ
หมด เอา
นึกว่ามังวงเนานึกว่าบองฟ้าเนาเนอะ
ไปมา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 
นี่ข้อความก็จะใส่โซ่ไว้แล้วนะคะ
ถอยถอยถอย
ใส่ไว้เดี๋ยวจะไปวังทะลุแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวลูกควานก็จะมาเอาไปวังทะลุนะคะนี่จะเอาแม่ไปไว้อีกที่หนึ่งนะคะ
ถอย
วันนามานี่แล้วมาสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว เร็วหวัดดีเร็ว หวัดดีเร็ว
อ่าสวัสดีแม่ เอฟ ซีหน่อยลูก
หวัดดีแม่เร็วขวัญมาน้ำนี่หวัดดีเร็วหวัดดีค่ะหวัดดีนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเร็ว
จ้าหน่อยเร็วเสียงด้วย จ้าหน่อยเร็วเสียง
จ้าฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะคะแม่แม่ขานะคะโอ้แม่แม่ก็หันก้นมานะคะ
เสียงด้วย จ้าหน่อยเร็วเสียงด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเสียงเร็ว
ใหญ่ เสียง
อ่าฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะคะแม่แม่นะคะหันหน้ามาอ่า
เสียง เสียงด้วยเร็ว